สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เทคซาวด์ ทุกท่าน นะครับวันนี้ก็จะพามาชม วางระเบิดตู้เทอร์โบเจ็ดห้านะครับ ของเติบโตมิวสิกนะครับ เทอร์โบหนึ่งแปด เม็ดสีก็จะประมาณนี้นะครับ เม็ดใหญ่ๆหนาๆกันเลยนะครับผม เป็นสีบ็อกซี่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปนะครับตัวนี้ ก็ตู้เปล่าก็ ใบละ สี่พัน บาทนะครับ ก็จะมี หูจับ สี่จุดนะครับก็จะเป็นตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์ นะครับ ก็จะเป็น เพจหลังสเปคคอนนะครับผม นะครับเม็ดสีนะครับ เม็ดใหญ่ๆหนาๆกันเลยนะครับ ก็ ขนาดตู้เทอร์โบตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ห้าสิบหก สูงเจ็ดสิบห้าลึกแปดสิบนะครับ นี่ ท่านไหนสนใจก็สั่งมาได้นะครับราคาเริ่มต้นที่ สามพัน บาทนะครับ พร้อมแกะชื่อให้ ลูกค้านะครับถ้าต้องการ ครับ นี่ก็จะพร้อมส่ง นะครับ รอสีแห้งก็ส่งลูกค้าได้ครับผมตัวนี้